ผิดไหมที่เป็นคนอินโทรเวิร์ต การเป็นอินโทรเวิร์ตเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ บุคลิกภาพของมนุษย์ ไม่ได้ดีหรือไม่ดีกว่ากัน เพียงแค่มีความแตกต่างกันในวิธีการใช้พลังงานและการเข้าสังคมเท่านั้น ไม่ใช่ความผิดปกติเลยที่คุณจะเป็นคนอินโทรเวิร์ต การเป็นอินโทรเวิร์ตถึงไม่ใช่เรื่องผิดเพราะเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. อินโทรเวิร์ตเป็นบุคลิกภาพที่คนเรามีได้ทุกคน มนุษย์เราไม่ได้มีเพียงแค่สองแบบ คืออินโทรเวิร์ตและเอ็กโทรเวิร์ต แต่ยังมีบุคลิกอื่น ๆ อีกมากมายที่ผสมผสานกันไป 2. มนุษย์เราสามารถเปลี่ยนบุคลิกภาพ แนวคิด ความเชื่อและพฤติกรรมได้ เมื่อเวลาเปลี่ยนหรือประสบการณ์เปลี่ยนไป 3. คนอินโทรเวิร์ตส่วนใหญ่ มีความคิดสร้างสรรค์สูง มีความละเอียดรอบคอบและชอบคิดวิเคราะห์ 4. การเป็นอินโทรเวิร์ตไม่ได้หมายความว่า คุณต้องบังคับตัวเองให้เป็นคนชอบเข้าสังคมเสมอไป และคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง 5. คนอินโทรเวิร์ตก็สามารถเรียนรู้ที่จะปรับตัว และเข้าสังคมได้เมื่อจำเป็น ดังนั้นการเป็นคนอินโทรเวิร์ตไม่ใช่เรื่องผิด แต่เราควรรักและยอมรับในบุคลิกภาพของตัวเอง เลือกคบเพื่อนที่เข้าใจและให้เกียรติในความเป็นตัวของเรา และอย่าลืมฝึกฝนทักษะการสื่อสาร เพื่อให้สามารถเข้าสังคมได้อย่างมั่นใจ และมีความสุขในแบบที่คุณเป็น